หลังจากที่เมื่อวานนี้เรารายงานไปว่าทางพรรคเพื่อไทยเขายอมถอยแล้วประเด็นเรื่องของจริยธรรม
ค่ะ อืม
แต่ปรากฏว่าณตอนนี้มีรายงานว่าอาจจะมีการแก้เกม
อ้าวค่ะ
ในเมื่อมีเสียงเรียกร้องคุณออมท่านผู้ชมบอกว่าถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญแก้ได้นะแต่ไม่ใช่แก้รายมาตราแบบนี้
อืม ค่ะ
ต้องแก้ทั้งฉบับเลย
ต้องผ่านสสรมีการเลือกสสรแล้วก็แก้ทั้งฉบับไปเลยจะมาแก้รายมาตราเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอาผลประโยชน์เข้าตัวหรือเปล่าก็มีเสียงทักท้วงมาค่ะ
ครับ เพราะในความเป็นจริงตอนนี้ปัญหาทางการเมืองมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ถ้าจะมาแก้รายมาตราโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคำว่าจริยธรรมแบบนี้มันเป็นการทำเพื่อตัวเองไปหรือไม่
ค่ะ อืม
ไม่มีประชาชนในสมการเพราะฉะนั้นก็เลยยอมถอยออกมารวมถึงบรรดาพรรคร่วมเองเขาก็ไม่เห็นด้วยถูกไหมฮะพอพรรคร่วมไม่เห็นด้วยเพื่อไทยก็ถอยมาคราวนี้ต้องมีการแก้เกมต่อคุณออม
ค่ะ อืม
ว่าถ้าจะแก้ทั้งฉบับเนี่ยกฎหมายลูก
ค่ะ
อาจจะต้องมีการสอดแทรกเรื่องนี้ลงไปหรือไม่
นี่นะคะรวมไปถึงขั้นตอนต่างๆที่เดี๋ยวต้องแก้ทั้งฉบับเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะคะเห็นมีรายงานข่าวออกมาใช่ไหมคะคุณอามค่ะ
ครับ ต้องดูนะว่าเงื่อนเวลาเนี่ยอาจจะประมาณสัก3ปีนะครับกว่าจะเสร็จสิ้นเนี่ยนะฮะรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลแจ้งแบบนี้ครับว่าจากเดิมในสัปดาห์นี้แกนนำรัฐบาลในพรรคเพื่อไทยจะยื่นร่างแก้ไข
ค่ะ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองนะครับก็คือพรป.พรรคการเมืองนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขคุณสมบัติสมาชิกพรรคการเมืองการยุบพรรคกรณีเดียวคือล้มล้างการปกครองเท่านั้นการครอบงำพรรครวมถึงการแก้ไขพรบว่าด้วยปปช.นะครับเปิดโอกาสให้ผู้เสียหายฟ้องศาลฎีกาเองหากปปช.และอัยการสั่งไม่ฟ้องแก้อำนาจฟ้องมีให้คณะกรรมการปปช.ฟ้องเองได้หากอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องและตั้งกรรมการร่วมกันแล้วมีมติไม่ฟ้องและกำหนดระยะเวลาพิจารณาคดีของปปช.ต้องให้แล้วเสร็จภายในกี่ปีโดยมีแนวโน้มจะไม่ยื่นร่างแก้ไขกฎหมายดังกล่าวแล้วนะครับทั้งนี้แกนนำรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้ประเมินหลังจากที่รัฐบาลเจอแรงต้านจากสังคมและพรรคร่วมเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราเรื่องจริยธรรมที่มองว่ามุ่งแก้ไขเพื่อประโยชน์ให้กับนักการเมืองโดยที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์นะครับและอาจทำให้อยู่ไม่ครบเทอมหากดึงดันจะแก้ไขเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปใช้แนวทางเดิมก็คือการแก้ทั้งฉบับโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.ให้แล้วเสร็จก่อนตามกระบวนการนะครับหลังจากนั้นจึงยกร่างใหม่ก็จะมีเรื่องของกฎหมายลูกหรือว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งรวมถึงกฎหมายพรรคการเมืองและปปช.ต่อไปเพื่อลดแรงกระเพื่อมทางการเมือง สำหรับกระบวนการอย่างที่คุณออมพูดถึงเมื่อกี้นี้นะฮะกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับคาดว่าน่าจะใช้เวลาภายในกรอบ3ปี
ค่ะ
ตอนนี้กำลังรอการแก้ไขพรบเรื่องของการออกเสียงประชามตินะครับที่ผ่านชั้นของสภาแล้วอยู่ในชั้นพิจารณาของวุฒิสภาหากต่อมากฎหมายประชามติฉบับใหม่มีผลบังคับใช้นี่แหละรัฐบาลเขาก็จะเริ่มทำประชามติครั้งแรกนะครับว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือไม่โดยไม่แตะหมวด1และหมวด2ในช่วงต้นปีหน้าปี68พร้อมกับการเลือกตั้งนายกอบจ.และหากประชามติผ่านก็เข้าสู่กระบวนการแก้ไขมาตรา 256 นะครับเพื่อกำหนดคุณสมบัติสสรหลังจากนั้นถึงจะมีการทำประชามติครั้งที่2นะครับ แล้วถ้าประชามติผ่านอีกก็จะให้สสรยกร่างจนแล้วเสร็จแล้วก็ทำประชามติครั้งที่3เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีผลบังคับใช้จึงเข้าสู่กระบวนการยกร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญทั้งหมดใหม่ไปในคราวเดียวกันควบคู่กับการรับฟังความคิดเห็นจากองค์กรอิสระและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้เกิดการโต้แย้งภายหลังอีกนะครับ
เนี่ยค่ะ